ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะขึ้นไปเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่กันไปกราบไหว้วัดพระธาตุดอยสุเทพซึ่งถือเป็นวัดพระธาตุศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่นะคะ โอเคโดยวันนี้เราจะออกเดินทางจากตัวจังหวัดลำพูนซึ่งลำพูนถึงเชียงใหม่เนี่ยก็ ระยะทางก็จะไม่ไกลมากนะคะประมาณ30กิโลเมตรหรือขับรถก็ใช้เวลาประมาณ30นาที พอไปถึงตัวจังหวัด พอไปถึงตัวจังหวัดแล้วเนี่ยเราก็มีการขับรถตระเวน รอบๆเมืองแวะทานอาหารแล้วก็ออกจากตัวเมือง เชียงใหม่ไปดอยสุเทพเนี่ยก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ15นาที15กิโลเมตรหรือ ถ้าขับรถก็จริงๆประมาณ20กว่านาทีเนื่องจากว่าเป็นการขับรถขึ้นเขานะคะเป็นเนินเขาซึ่งมีความสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยก็ประมาณ 1,046 เมตรแล้วก็ความสูงจากพื้นราบของเชียงใหม่นี่ประมาณ689 เมตรนะคะ วัดพระธาตุดอยสุเทพเนี่ยเป็นวัดที่มีความสำคัญวัดหนึ่งนะคะของจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็มีจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นตัวเมืองเชียงใหม่ได้ทั้งหมดซึ่งระหว่างทางเราก็จะมี จอดรถถ่ายรูปตรงจุดชมวิวหรือที่เป็น viewpoint เพื่อดูรอบๆตัวเมืองเชียงใหม่เช่นเดียวกันค่ะแล้วก็สองข้างทางเนี่ยก็จะมีแบบต้นไม้สวยงามแล้วก็ มองเห็นวิวทิวทัศน์ซึ่งจริงๆแล้วชีวิตคนเมืองอย่างเราก็ไม่ค่อยจะได้เจอมากนะคะแล้วก็ โอเคตามไปเลยค่ะเดี๋ยวเราไปถึงหน้าวัดแล้วเดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะคะว่าข้างใน จะสวยขนาดไหนซึ่งตามความเป็นจริงแล้วเนี่ย ถือเป็นโอกาสอันดีมากเลยที่เราได้มีโอกาสแบบขึ้นเหนือทั้งจังหวัดอุตรดิตถ์ไหว้กราบไหว้ ขอพรพระยาพิชัยดาบหักแล้วก็วัดทุ่งยั้งวัดพระแท่นศิลาอาสน์ตลอดจนขึ้นมาจนถึงจังหวัดลำพูนไหว้พระธาตุหริภุญชัยและตอนนี้เราก็มีโอกาสได้มาถึงจังหวัดเชียงใหม่มากราบไหว้ ขอพรพระธาตุดอยสุเทพซึ่งถือว่าเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของคนเกิดปีมะแมด้วยซึ่งตัวเราก็ถือเป็นโอกาสอันดีแล้วก็ เป็นที่ประหลาดใจมากพอมาถึงได้รู้ว่า พระธาตุดอยสุเทพเนี่ยเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของเราซึ่งเราเกิดปีมะแมโอเคและตอนนี้เราก็มาถึงหน้าวัดแล้วเดี๋ยวหาที่จอดรถกันแล้วก็ ขึ้นไปบนวัดกันนะคะ โอเคค่ะ ค่ะ สำหรับ ช่วงที่เรามาเนี่ยก็เป็นช่วงประมาณเดือนกุมภานะคะ แล้วก็คนก็จะ ไม่ค่อยได้มีมาก ซึ่งอาจจะเป็นด้วยวันปกติ ซึ่งไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์ ผู้คนก็จะไม่ได้มาออกมา แต่ว่าตัวเรามาทำธุระก็ได้ถือโอกาสมากราบไหว้บูชาขอพร เหมือนกับทัวร์วัดเลยประมาณนั้น แล้วก็ ตรงด้านหน้าวัดเนี่ยก็จะมีที่จอดรถมากมาย ซึ่งตัวเราก็จอดรถอยู่ทางด้านหน้า ซึ่งสองข้างทางนี่ก็จะมีการขายของ ซึ่งเป็นของที่ระลึกพื้นเมือง แต่ว่า พอไปถึงบริเวณหน้าวัดเนี่ย เราก็มีการถ่ายรูปบ้าง เป็นที่ระลึกว่าครั้งหนึ่งเราเคยมา แล้วก็เราไม่ได้ขึ้นไปตามบันไดนะคะ เพื่อที่จะขึ้นไปจนถึงยอดของพระธาตุ แต่ว่าเราแบบซื้อเป็น cable car หรือว่าเป็นบัตร ที่เราแบบ เป็นรถรางขึ้นไปนะคะ แล้วก็โอเค ไปดูกันค่ะ อันนี้เป็นตัวของพระธาตุ ซึ่งเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ที่เราได้มีโอกาส มาแล้วก็ถ่ายไว้ แต่ว่าก็อยากแชร์ให้กับท่านผู้ชมทุกท่านได้ดู มันไม่ได้เป็นคลิปยาว เป็นคลิปสั้น แต่ว่าก็คือครั้งหนึ่งเราได้มาถือเป็นบุญวาสนาที่ได้มากราบไหว้ แล้วก็มีการเสริมสิริมงคลให้กับตัวเอง
ค่ะแล้วก็อย่างไรก็ตามสำหรับ ตัวเราก็ขอเชิญทุกท่านนะคะหรือผู้มีจิตศรัทธาตลอดจน คนเกิดปีมะแมหรือไม่เฉพาะคนเกิดปีมะแมมีโอกาสไปกราบไหว้บูชาขอพรเพื่อเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตนะคะแล้วก็สำหรับคลิปนี้ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะแล้วก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ